เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ChatkaChat Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะฮะเราจะมาทำการ Review ตัวใหม่นะฮะเป็นฮีโร่สายพลังงานหรือสาย mage นะฮะ Mysterio นะฮะหรือคู่ปรับของสไปเดอร์แมนนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะว่าเจ้าตัวนี้นั้นจะมี skill อะไรเด็ดๆบ้างนะครับ เรามาทำความเข้าใจ skill ของเจ้า Mysterio กันนะฮะก็ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ และรวบรัดเช่นเคยนะฮะก็ skill จะแบ่งเป็นตามนี้นะฮะ skill ที่ 1 skill ที่ 2 skill ที่ 3 และ skill ที่ 4 นะฮะโดยที่ skill ที่1นะฮะจะเป็นการยิงกระสุนธาตุเข้าไปนะโดยเป็นเลือกเป็นเป้าหมายเดียวนะฮะเมื่อเราปล่อยกระสุนธาตุไปนะจะโดน damage เวทนะฮะแล้วเขาจะทำการปล่อยเจ้าหมอกควันออกมานะซึ่งเจ้าหมอกควันตรงนี้มันจะมีผลต่อ passive ของเรานะฮะซึ่งหมอกควันเนี่ยถ้าเราเดินไปเก็บอะฮะเราจะได้เก็บ stack ไปด้วยนะฮะซึ่ง stack ตรงนี้เกิดจาก passive ครับผมซึ่ง passive ของเจ้า Mysterio เนี่ยคือเมื่อเรายืนอยู่ใกล้ๆศัตรูขึ้นเรื่อยๆเขาจะสร้างหมอกขึ้นมานะฮะแล้วหมอกเนี่ยจะทำการขึ้นแบบสุ่มนะฮะแล้วก็ยิงไปที่ศัตรูตัวใกล้ๆนะฮะ และ skill ที่1เนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งหมด2ครั้งครับเมื่อ skill ที่1เรายิงหมอกไปแล้วเก็บหมอกทั้งหมดนะฮะแล้วเต็มหลอดนะฮะเรากดใช้อีกครั้งนะจะเป็นการยิงนะฮะ ยิงแบบดิวเลนเลยนะฮะยิงเป็น damage เวทนะฮะ ส่วน skill ที่2นะฮะ skill ที่2เป็นมายากลลอยฟ้านะครับผมถ้าวงกลมเนี่ยคือรอบๆวงกลมนะฮะที่เป็นขอบเล็กๆเนี่ย คนที่ศัตรูที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะจะโดน damage นะฮะซึ่งระยะวงกลมเนี่ยยิ่งไกลก็ยิ่งกว้างนะฮะแบบนี้นะฮะ แบบนี้ แต่เขาก็จะโดน damage นะฮะแถมตัวเรานะจะได้เกาะกลับมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองดูวงเล็กๆฮะแบบนี้ฮะเราจะต้านทานการควบคุมนะฮะแต่ยังโดน damage การโจมตีธรรมดาหรือ skill ที่เป็น AOE อยู่นะครับผมโดยเจ้า skill เนี้ยมันจะเอาไว้ combo กับการเก็บหมอกได้ครับเมื่อเรายิง skill ที่ 1 ไปหมอกโผล่นะฮะเราสามารถใช้วงกลมเนี้ยในการวนไปเก็บหมอกได้ครับผมแล้วเราจะทำให้ชาร์จในการยิงนั้นเร็วขึ้นครับมาสู่ skill ที่3ครับ Mysterio เนี่ยมันเหมือนกับเป็นนักมายากลนะหรือว่านักสร้างภาพลวงตานะฮะ skill ที่3นะฮะเมื่อเราปล่อยไปนะเขาจะสร้างร่างปลอมขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นเหมือนกระจกอ่ะคุณผู้ชมถ้าเรากดขึ้นเขาก็ขึ้นกดลงเขาก็ลงฮะกดซ้ายเขามาขวานะเหมือนเป็นกระจกที่สลับด้านกับเรานะฮะซึ่งความพิเศษของ skill นี้คือเราสามารถกด warp ไปที่ตำแหน่งที่กระจกยืนอยู่ได้ฮะสลับกันไปสลับกันมาซึ่งเมื่อเราทำการสลับตำแหน่งกันเนี่ยเราจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะฮะ และ skill สุดท้ายนะ skill ของ Mysterio นะฮะเป็นโฮโลแกรมภาพลวงตาครับคือ skill นี้เนี่ยเมื่อเราปล่อยโดรนลงไปนะฮะที่ศัตรูนะฮะศัตรูนะฮะจะเห็น ตัวละครทั้งหมดนะเป็น Mysterio นะฮะเรียกว่าทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเดียวกันหรือฝ่ายตรงข้ามนะฮะซึ่งมันจะสร้างความปั่นป่วนมากมายฮะซึ่งเดี๋ยวผมนำคลิป ผมอาจจะนำคลิปอื่นๆนะที่ผมโดนเจ้า skill Mysterio มาให้ดูนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันในแมตช์เลยดีกว่านะครับว่าเจ้า Mysterio เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะฮะเอาละฮะเข้ามาสู่ในแมตช์กันแล้วนะครับผมก็ผมลองเล่นมาประมาณตาที่ 5 ตาที่ 6 แล้วนะฮะก็บอกไว้เลยว่าเล่นค่อนข้างยากครับผม <laughs> ผมก็อยากทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะฮะวันนี้ก็อยู่กับน้องต้านะฮะคุณโซนี่คุณนะฮะแล้วก็น้อง GG5VS นะฮะขอบคุณทั้ง 3 คนนี้นะที่มาร่วมด้วยช่วยกันทำคลิปนะครับผมเพราะว่าถ้าผมไปกดเองคนเดียวเนี่ยจะต้องแย่งเล่น Mysterio หลายตาแน่นอนนะครับผมแต่ว่าน้องๆทั้ง 3 คนนี้หลบทางให้ผมเลือก Mysterio นะฮะ ก็หลักๆแล้วผมไม่อยากมายืนกลางเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เคลียร์ creep ค่อนข้างช้าเลยนะฮะเรียกได้ว่าช้ามากๆนะเพราะว่ามี skill ทำ damage แค่ skill เดียวนะฮะเน้น up ที่ skill 1ก่อนนะฮะ skill 1ที่จะเพิ่มหมอกตรงนี้ฮะแล้วเราก็เก็บหมอกนะพยายามเก็บหมอกให้ได้เยอะนะฮะจะได้ช่วยกดดันเลนได้ดีมากขึ้นนะฮะเพราะว่าเมื่อเราเก็บหมอกแล้วนะแล้วเรายิงท่าหนึ่งไปนะฮะ ยิงท่าหนึ่งไปมันก็จะสามารถ ชาร์จยิงได้นะฮะซึ่งท่าชาร์จยิงก็นี่เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะระหว่างใช้เจ้า skill 2นะสามารถใช้ skill 1หรือว่า ulti ได้เลยนะชาร์จไปนะค่อนข้างแรงนะครับช่วงต้นเกมนะฮะตอนนี้ set item นะครับผมจะเลือกเป็นที่ระบบเซตไว้ให้ก่อนนะฮะก็ยังมองไม่ออกนะโหไอซ์แมนโดน first KO ไปแล้วนะครับผม เขาเตรียมตัวขึ้นบินนะฮะตอนนี้ต้องเจอ Mysterio ทุกตาแน่นอนนะครับเพราะว่าคนนี้มาหัดเล่นตัวใหม่กันเยอะจัดๆนะฮะเรียกได้ว่าแย่งกันเล่นเลยทีเดียวนะฮะ แล้วเราก็ไปเก็บหมอกนะเก็บหมอกเพื่อจะชาร์จยิงได้ใช้ท่า warp ไปเก็บก็ได้ครับ ท่านี้นะเราเสียเลือดไม่เยอะมากนะเพราะเราได้ก่อนฮะเมื่อเราได้ท่ามาแล้วเราก็ชาร์จยิงไปเลยครับผมตอนบินก็ชาร์จได้นะฮะ เขาสลับร่างกันมายังไงครับโอ้โหน้องมาช่วยแล้วนะฮะแกมบิดมาช่วยครับผมโอ้โหชาร์จยิงนะฮะเขา up skill หนึ่งแค่เวลเดียวนะก็เลยเบานะครับเมื่อกี้เบามากนะบินครับบินโฉบไปยิงท่าหนึ่งเล่นๆอย่างฮะน้องแกมบิดเข้าไปแล้วนะโอ้โหแล้วป้อมตีกันนะเจ็บแน่นอนนะครับผม เรากดท่า3ไปนะฮะไม่รู้ว่าอีกฝั่งจะเห็นหรือเปล่าเอ้า สตาร์ลอดมาพอดีไม่ได้มองนะครับผมโอ้โหเขาเรียกได้ว่าช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เลยนะฮะแล้วถ้าเจ้าท่า stack นะถ้ากลัวมันหายนะพยายามเข้า fight ต่อสู้นะฮะตี creep ก็ไม่ลดนะฮะเพราะว่า stack มันจะลดนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าต่อสู้ เป็นระยะเวลา10วินาทีนะฮะเรียกได้ว่าเล่นหลายๆเกมเสียงแหบจัดๆ <laughs> เนี่ยครับมันเดินเกมยากนะฮะตัวนี้เข้าไปก็ทำอะไรไปช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้นะฮะได้แค่ปั่นป่วนนะฮะความป่วนนี่ให้10คะแนนเต็มเลยนะฮะแต่ความแรงนี่เบาจัดๆเราไปบินโฉบเล่นดีกว่านะ landing เล่นๆนะฮะ ท่า2ไปแล้วก็ท่า1อะ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ต่อฮะ <laughs> เรียกว่าป่วนเดี๋ยว ulti ใส่สตาร์ลอดไปนะเขาจะเห็นเป็น Mysterio ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตัวเองหรือว่า เป็นฝั่งตรงข้ามนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมึนๆหน่อยนะฮะบางทีก็เผลอใส่ skill เพื่อนตัวเองเฉยนะบินไปเรื่อยๆนะเก็บหมอกนะฮะกดยิงได้เลยฮะชาร์จยิงปิ้วนะค่อนข้างแรงนะฮะต้นเกม โอ้โหเก็บไปแล้วนะฮะท่าหนึ่งไปเรื่อยๆนะเนี่ยตอนถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรจะไม่มี damage เลยนะฮะ บินได้แค่บินเล่นนะครับผม บินต้นขอบๆก็โดน damage นะฮะแต่ค่อนข้างเบานะฮะ ปล่อยท่ากระจกไปฮะสลับร่างเราสามารถสลับร่างไงดูจังหวะสลับไปท่าหนึ่งฮะวิชั่นจะตายนะฮะเสียดายจัดๆเฮ้ยจะตายจะตายอยากได้ท่าบินจะมาแล้วบินฟิวยิงท่าวิชั่นไปโอ้โหไม่ตายนะฮะ มันเบาเหลือเกินนะฮะแต่ว่าวิชั่นเราเก็บวิชั่นเขาไม่ได้นะฮะวิชั่นเก็บวิชั่นนะฮะ โอเคฮะเราเก็บป้อมไปได้แล้วนะครับผม ulti ใส่วิชั่นไปนะวิชั่นมองเห็นเป็น Mysterio ทุกคนนะเราเก็บไปได้นะจาก passive ของเรานะฮะน่าจะเป็นเพราะ passive นะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะMysterio เขาผมว่าเขาก็งงเหมือนกันนะเล่นแบบงงๆนะ warp ไปสลับไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเขาก็งงเองนะครับ แม้แต่ตัวเรายังงงเลยนะ แน่เมื่อกี้พี่เดอะติงนะโดน ulti นะฮะก็น่าจะมึนเหมือนกันนะฮะ ว่าฝั่งใครเป็นฝั่งใครนะ เขามารวมตัวกันข้างด้านล่าง3คนนะฮะเราก็อยู่นะฮะแล้วพี่เดอะติงเข้าไปแล้วนะฮะเรา warp ไปก่อนนะเตรียมตัว ulti เลยฮะ ulti ไปแล้วนะฮะโดนใครไม่รู้นะฮะ มึนไปหมดมึนไปหมดโดน Mysterio นะฮะแล้วโหทำอะไรไม่ได้นะฮะ warp ไปยิงนะฮะยิงแล้วก็บิน <laughs> บิน บินนี่ <laughs> ทำอะไรไม่ได้บ้างครับเนี่ยแล้วดูดิมีแต่ Mysterio เต็มไปหมด เหมือนไอ้เครื่องเล่นสวนสนุกอะคุณผู้ชมไอ้ท่าสองเนี่ย <laughs> บินสนุกเลยนะครับเนี่ย พี่เดอะติงเปิดไปแล้วนะ ผม ulti โดนสตาร์ลอดนะสตาร์ลอดเขาก็จะไม่เข้าไฟนะผมมั่นใจว่าเขาไม่เข้าไฟเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ โอ้อะไรกันครับเนี่ย โอ้เลือดน้อยจะจัดบินนะฮะ บินเอาตัวรอดไปก่อนนะโอ้นั่นมันฝั่งตรงข้ามโอ้โหดีนะเมื่อกี้ผมปล่อยท่า3ทันนะฮะไม่งั้นโดนแช่แข็งแน่นอนนะ เฮ้ย อะไรครับอะไรครับ อย่างไรครับบินครับบินยิงครับผม เรียบร้อยครับผมโอ้โหผมยิงกลางอากาศนะคุณผู้ชมอาจจะมองไม่ทันนะ เพราะผมใช้ท่ากลางอากาศนะยิงได้อีกครั้งนะเพื่อนตายไปแล้วนะยิงไปก่อนครับปิ้วแล้วก็ warp กลับมานะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องงงนะฮะผมก็งงเหมือนกันนะฮะ แล้วยังไงครับพี่เดอะติงมาฮะ จัดเลยครับผมโอ้อยากจะเข้าไปเก็บหมอกเหลือเกินนะ ตีธรรมดาเนี่ยโอเคฮะเก็บพี่เดอะติงไม่ได้นะเข้าไปเก็บหมอกเมื่อกี้เดี๋ยวจะเจ็บนะฮะเลือดเราไม่ได้เยอะมากนะบินแฟวแล้วก็ยิงครับผม ถ้ายิงท่าหนึ่งนี่คือมันใช้ยากอะคือมันต้องเก็บหมอกก่อนนะ เพราะเวลาเราเข้าไปเก็บหมอกหมอกมันก็อยู่กลางไฟนะฮะ แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ฝั่งนู้นเริ่มโดนแรงครับผมใครกดยอมแพ้ครับอย่าพึ่งเล่นกับผมนะไม่ต้องกดยอมแพ้นะเพราะผมไม่เคยยอมนะไม่ว่าสกอร์มันจะแย่ขนาดไหนนะผม the man is never give up นะฮะ never นะฮะ never give up เฮ้ยวันนี้ยังไม่ค่อยได้หัวเราะเลยนะ <laughs> หัวเราะเหมือนคนดูดม้านะครับผม <laughs> เอาแล้วครับยังไงครับพี่ไอซ์แมนนะเข้าไปต่อหน่อยนะฮะบินท่า2แล้วก็ยิงท่า1ได้นะฮะ แต่น่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับเคลียร์แค่เคลียร์ creep ก็ลำบากนะฮะช้านะฮะ warp กลับไปฮะแล้วก็ ulti ใส่ <laughs> ไอซ์แมนนะครับเมื่อกี้ไอซ์แมนฉีดพี่เดอะติงใหญ่นะงงฮะงงมีงงนะฮะ บินครับแมวแล้วก็ไปยิงครับผมเป็นการยิงแบบ last shot หรือเปล่านั่นไงโอ้โห เรียกได้ว่าแม่นจัด last shot เฉย คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับเนี่ยว่ามันจะ last shot ง่าย เมื่อกี้น้องมีด่าอะไรของพี่ครับเนี่ย ครับผม skill หนึ่งไปเรื่อยๆครับโอ้โหไอซ์แมนเราตายไปแล้วนะฮะผม ulti ไปนะฮะโดนพี่เดอะติงนะพี่เดอะติงถอยทับไปแล้วนะฮะแล้วอย่างไรครับจังหวะนี้ Mysterio เต็มไปหมด ยิงไปนะไม่รู้แรงหรือเปล่านะ warp ครับ warp มั่วไปหมดนะฮะ Mysterio ฮะจัดกันหน่อยป่ะฮะ Mysterio ปะทะ Mysterio หรือเปล่าฮะ ต้องอ่านว่า Mysterio นะถ้า Mysterio โอ้ยพี่เดอะติงเข้ามาเดี๋ยวเพิ่งนะชาร์จยิงนะสงสัยต้องปล่อยร่างปลอมนะบินไปก่อนนะเดี๋ยวปล่อยร่างปลอมหนีนะฮะมันสามารถเอาไว้หนีได้นะถ้าร่างปลอมแล้วเราก็เดินหนีแล้วก็สลับร่างอย่างเงี้ยฮะ งงดีงงดีเดี๋ยวเจอสลับอีกทีหนึ่งเอานี่อยู่ใกล้ๆเลยโอ้โห เกือบตายไปนะครับผม <laughs> งงกับท่าตัวเองจัดๆและนี่คือโฉมหน้านะฮะโฉมหน้า เพื่อนๆนะครับที่มาช่วยถ่ายทำคลิปวันนี้นะขอบคุณทุกคนมากนะครับน่ารักที่สุดนะครับผมไปแล้วครับแล้วเราก็ไปบวกกันต่อเลยครับบินครับผมแล้วก็ยิงท่าหนึ่งไปครับจัดดีครับจัดดีครับยังไงครับพี่เดอะติงผมปล่อยตัวปลอมไปฮะแล้วก็กด ulti ไปนะครับผมโอเคครับ rampage เฉยอะไรกันครับเนี่ย แล้วยังไงพี่สตาร์ลอดโอ้ยยิงได้แล้วยิงได้ปิ้วเอา triple เฉยอะไรกันครับงงไปหมด <laughs> น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป็นยังไงบ้างอะ Mysterio ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของผมนะเจ้าตัวนี้เล่นค่อนข้างยากนะไม่เหมาะสมกับ mage เต็มตัวเท่าไหร่นะเพราะว่าท่ามันก็ไม่ได้แรงมากแล้วก็การเคลียร์ creep เนี่ยค่อนข้างช้ามากนะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่ได้อยู่ใน meta แน่นอนนะผมคาดเดาไว้งั้นนะแต่ถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอื่นนะฮะและคิดว่ามันมีเทคนิคการเล่นที่ดีกว่านี้นะฮะสามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้ล่างเลยฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะที่เข้ามาดูนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะสวัสดีนะครับ
So get the fuck up.